ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้นะครับผมได้มาที่เทศบาลตำบลบ้านต่อมนะครับ ซึ่งก็อยู่ห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับ วันนี้ที่ผมมาที่เทศบาลตำบลบ้านต่อมนะครับ เนื่องจากว่าได้รับข่าวสารการประชาสัมพันธ์นะครับ ว่าทางการทำงานของเทศบาลตำบลบ้านต่อมเนี่ยทั้งทีมงานนำโดยท่านนายกเนี่ยพร้อมกับทีมงานของเปิ้นเนี่ยได้ทำงานจนได้รับเกียรติ เกียรติคุณนะครับ สุดยอด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นนะครับ ด้านสตรีและก็ด้านครอบครัวด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการทำงานที่ ไม่ค่อยมีภัยเหมือนนะฮะโดยเน้นการพัฒนาสตรีและครอบครัวนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านนายก บนทิศนะครับ เมืองซื่อนะครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ท่านนายกครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับ ผลงานอันน่าภาคภูมิใจ
ครับขอบคุณครับท่านครับ
กับรางวัลนะครับประกาศเกียรติคุณสุดยอดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านสตรีและด้านครอบครัวได้ข่าวว่าเทศบาลของท่านเนี่ย มีรางวัลต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว ท่านช่วยอู้ฟังหน่อยครับ
ครับ ในท้องถิ่นในเทศบาลตำบลบ้านต๋อมเขาเริ่มทำงานในด้านสตรีและครอบครัวมานี่ ค่อนข้างจะเมินพอสมควรครับตั้งแต่เป็นอบต.มาแล้วนะครับตั้งแต่เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านต๋อมนะครับเขาก็ได้ คณะนั้นนี่ได้รับรางวัลระดับดีเฉยๆนะครับเมื่อปีตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาแล้วนะครับ
ครับ
แต่พอมารับรางวัลระดับดีเด่นเนี่ยตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกจนถึงได้รับรางวัลสุดยอดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นในด้านสตรีและครอบครัวนะครับในปีนี้ นะครับ
หมายความว่าได้ครับ โล่รางวัลดีเด่นเกี่ยวกับไปรับดีเด่นเนี่ยตั้งแต่ปีห้าห้าสามห้าสี่ห้าห้าหก
ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ห้าหก
ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกก็
ครับ
ห้าปีซ้อนเลย
ครับ
ก็ห้าปีซ้อนตี
เป็นว่า
ทางท่านนายกนะครับบนทิศเมืองซื่อนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านต่อมนะครับตำบลบ้านต่อมของเราได้อู้ถึงว่ารางวัลของตนของท่านเนี่ยนะครับได้มา ห้าปีซ้อนนะครับรางวัลดีเด่นนะครับ ท่านครับรางวัลที่ว่าโดดเด่น ดีเด่นเนี่ยนะครับท่านได้ ล่าสุดท่านได้ไปรับเมื่อใดครับกับไผ่ครับ
ไปครับเมื่อวันที่สามสิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ
โดยท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์นะครับเป็นผู้มอบนะฮะที่โรงแรมแถวๆรังสิตนี่ครับ
ครับ
โรงแรมเอเชียนะฮะประมาณนี้ครับ
ที่กรุงเทพมหานครนะครับเนาะ
ครับที่กรุงเทพมหานครครับ
ก็เป็นรางวัลที่น่าชื่นชมยินดีนะครับอย่างยิ่งนะฮะสำหรับการทำงานอุทิศตนเองนะครับเพื่อ พี่น้องประชาชน ในเขตตำบลบ้านต่อมนะครับท่านครับรางวัลที่ท่านได้มานี่ รู้สึกว่านะครับบ่มีไผที่ไหนทำได้นะครับเนาะห้าหกปีซ้อนนะครับเนาะได้มาจะใดครับเป็นเป็นอย่างถึงได้รางวัลนี้มาหลายๆปีซ้อนกันครับ
ครับทั้งนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทาง พ่อแม่พี่น้องเจ้าตำบลบ้านต๋อมนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการพัฒนาร่วมกันนะครับ การพัฒนาด้านสตรีและครอบครัวนี่ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับต้องจุดประกายจุดเริ่มต้นอยู่ดีตนเองและครอบครัวก่อนนะครับคือถือได้ว่าตามทฤษฎีก็คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่แล้วมันต้องอยู่ร่วมกันที่จะต้องแก้ไขปัญหาโดยตนเองเป็นที่ตั้งนะครับทางเฮานี่ได้กำหนดเป็นคติ การบริหารงานอยู่ว่า เน้นการมีส่วนร่วมนะฮะ เน้น ประชาชนเป็นต้นทุนของทรัพยากรมนุษย์เป็นที่ตั้งนะครับก็โดยการ แต่ละครอบครัวนะครับแต่ละองค์กรยังยกตัวอย่างอย่างไอ้สภาเด็กและเยาวชน ก็เป็นส่วนหนึ่งของในครอบครัวเนี่ยจะ ต้องมีการสะท้อนปัญหาเอาปัญหาแต่ละคนประสบมาแชร์ให้กันฟังแล้วก็หาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับโดย หลายๆฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมรวมถึงพมจ.จังหวัดนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาก็มีส่วนร่วมทางพัฒนาชุมชนก็มีส่วนร่วมนะฮะทางโรงเรียนนะฮะทั้งหลายๆองค์กรนะฮะที่เขาอยู่ในพื้นที่ ในตำบลของเขานะฮะหรือในส่วนราชการที่เข้ามาดูแลในเรื่องของ สตรีและเด็กและครอบครัวนี่มีหลายองค์กรหลายส่วนราชการนะครับทางอำเภอและจังหวัดจะมีส่วนร่วมในการจัดการดูแลร่วมกันนะครับ
ครับครับท่านมีเทคนิคจะได้ครับถึงได้ ความต้องการและก็ปัญหาที่แท้จริงของพี่น้องในชุมชนก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการในการแก้ไขปัญหาเนี่ย ท่านมีกระบวนการแล้วก็ท่านมีกลไกหรือว่ามีองค์กรในพื้นที่อย่างพ้องครับ
องค์กรในพื้นที่ของเขาเขามีคณะทำงานนะครับมีคณะกรรมการศูนย์พัฒนาครอบครัวเขามีศูนย์พัฒนาครอบครัวตำบลนะครับ โดย ได้มอบหมายให้รองนายกเป็นประธานดูแลอยู่คณะนี้เรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านมาเป็นคณะกรรมการ ประธานแม่บ้านก็นะครับประธานอสมก็นะครับเพราะ หัวกลุ่มแกนนำในชุมชนหมู่บ้านหมู่นี้เนี่ยจะสะท้อนปัญหาได้ดีที่สุดนะครับพร้อมทั้ง ประธานสภาเยาวชนเนี่ยตัวนี้จะจะเป็นคนดีหู้สภาพปัญหา ของเยาวชนในหมู่บ้านค่อนข้างดีเขาเน้น มีส่วนร่วม เชิงลุกที่เข้าไปถึงครอบครัวได้นะฮะ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่กระบวนการในการ พึ่งพาจากภาครัฐเนี่ยครับท่านมีหลักการที่จะให้พี่น้องชุมชนเนี่ย ยึดหลัก การพึ่งตนเองจะได้พ้องครับ
ในหลักการของการพึ่งตนเองนี่เขาถึงเน้นว่า ประชาชนเป็นทุน ทุนหรืองบประมาณต้นทุนของของการพัฒนาอยู่แล้วนะครับ ก็คือ สะท้อนปัญหาออกมาแล้วก็ดูแลปัญหาตัวเองได้ก่อน บางส่วนที่จำเป็นต้องใช้งบประมาณเขาถึงเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องงบประมาณ มีส่วนร่วมในในข้อแนะนำนะครับมีส่วนร่วมในเรื่องของสะท้อนปัญหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันในสังคมนะฮะ
ครับครับในตลอดระยะเวลาการทำงานของท่านเนี่ยนะครับสี่ปีห้าปีหกปีที่ได้รับรางวัลเนี่ยครับผลงานอะไรที่คิดว่าท่านมีความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ผู้ได้รับประโยชน์เนี่ยได้กว้างขวางเนี่ยครับมีมีจะยกตัวอย่างสักผลงานหนึ่งครับ
ผลงานในเรื่องของการ ดูแลทั้งเรื่อง เยาวชนนะครับของเฮาเฮานี้จะเน้นทุกปีการ อย่างองค์กรสตรีก็เหมือนกัน เขาจะมีจัดสรรงบประมาณทุกปีนะครับถึงกับองค์กรสตรีแต่เขาจะเน้นอยู่อย่างหนึ่งว่า อยากจะเน้นให้ความหุ่งในในเรื่องของการดูแลครอบครัว ตนเองเป็นหลัก การที่ จะพัฒนาทั้งระบบจิตใจแล้วก็ ในด้านสังคมอื่นเนี่ยต้องพัฒนาระบบในครอบครัวก่อน นะครับ ยกตัวอย่าง มีบางครอบครัวเนี่ยอย่างมาเดียวเนี่ยนออนค่อนข้างจะ จะยึดทางเทคโนโลยีสมัยใหม่นักเกินไป จะเขาจะมุ่งเน้นดึงกลับมา สะท้อนปัญหาว่าการนำเทคโนโลยีหรือสื่อสมัยใหม่มาใจนักเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เสื่อมเสียทั้งสถาบันทั้งครอบครัวตัวเองนะครับ
ท่านครับท่านนายกครับก็ท่านมีคำขวัญหรือว่าคติประจำใจในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีตำบลบ้านต๋อมเนี่ยครับท่านมีคำขวัญหรือว่าคติประจำใจในการทำงานของท่านจะได้ไหมครับ
คติประจำใจของผมก็คือ การทำงานเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนไปโดยทุนทางสังคมก็คือทรัพยากรมนุษย์เป็นทุนทางสังคมอย่างดีที่สุดก่อนจะใจงบประมาณครับ
ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็นับว่าเป็นต้นแบบที่ดีนะครับสำหรับเทศบาลตำบลบ้านต๋อมนะครับโดยเฉพาะท่านนายกบุญซื่อ นายกบุญบุญบุญทิศเมืองซื่อท่านเป็นนายกณเทศบาลตำบลแห่งนี้นะครับท่านได้เป็นผู้นำพร้อมด้วยทีมงาน คณะทำงานของท่านนะครับได้ เดินหน้าฟันฝ่านะครับเพื่อที่จะ สร้างผลงานและก็สร้างให้พี่น้องประชาชนในเขตตำบลบ้านต๋อมนะครับได้มีความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขนะครับภายใต้การทำงานของท่านเกี่ยวกับว่าใจให้ประชาชนเป็นทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นนะครับโดยที่ตำบลบ้านต๋อมนะครับร่วมกันสร้างสรรค์ พลังของพลเมืองนะครับ โดยเน้นให้ ประชาชนมีส่วนร่วม และก็มีแนวคิดที่จะจัดการตนเองได้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับ ท่านนายกบุญทิศเมืองซื่อ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านต๋อมเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับ